เถ้าแก่น้อยร้อยล้านขอเสนอ
Well, baby, put it yours. Block it in, put it up like that.
สวัสดีครับ ผมชื่อโดม อายุ 23 ปี เป็นเจ้าของร้านอาหารสดในชุมชน แรก ๆ ก็ร้านเล็กนิดเดียว แต่ผมก็ฝันอยากจะมีร้านใหญ่โตเหมือนเขาบ้าง แต่ก็ไม่นานเกินรอ CP ก็เข้ามาสานฝันผมให้เป็นจริง CP เข้ามาเสนอสินค้าไม่ว่าจะเป็นหมู ไก่ ไข่ ไส้กรอก กุ้ง หรือแม้กระทั่งของแห้งจากโลตัส อะไรกำไรดีกำไรงาม เขาก็มาเสนอขายให้ผมหมดแหละ จะหมูมารินงมาริเนต เป็ดพะลงพะโล้ นักกงนักเก็ต ไม่ใช่แค่นั้นนะ CP เนี่ยอำนวยความสะดวกให้หมดทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบไร้เงินสดจาก True ระบบจัดการหน้าร้าน Line OA แล้วเขาก็มีตู้สวยๆให้เช่าด้วยนะ จากร้านค้าเล็กๆ ยอดขายหลักหมื่น ตอนนี้เป็นร้านใหญ่3คูหา ยอดขายหลักล้านเลย ชาวบ้านแถวเนี้ยไม่ต้องขับรถไปไหนละ เดินมาที่ร้านผม ครบจบในที่เดียว อยู่กับ CP ค้าขายดี มีแต่รวยขึ้น